สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดู ต้นแคคตัสหรือว่ากระบองเพชรนะคะ ที่มีลักษณะที่คล้ายกันนะคะ แล้วก็บางทีถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ศึกษาหรือว่ายังเป็นมือใหม่อยู่อาจจะแยกไม่ออกว่าต้นไหนคือต้นอะไรนะคะ วันนี้พอดีว่าเขาบานพร้อมกันนะคะ มุมเกษตรก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูเนาะว่าลักษณะที่แตกต่างกันของเขานะคะ ที่เราสามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยคือตรงไหนบ้างนะคะ อ่ะดูลักษณะดอกของเขาเนาะเขาออกบนจุก บนหัวเหมือนกันนะคะ เป็นจุกบนหัวเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะต้นนี้จะเป็นพาโรเดีย กับโนโตนะคะ ก็เขาจะมีลักษณะที่เหมือนกัน เหมือนกันมากๆนะคะ แต่ว่าก็มีข้อแตกต่างอยู่นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะคะ ก็คืออันดับแรกเลยนะคะ ก็คือโนโตเนี่ยเขาจะมีร่องลึกตรงระหว่างหนามของเขานะคะ คือเขาจะเหมือนกับหนามของเขาจะเป็นเหมือนตาสับปะรด แต่ว่า ร่องร่องระหว่างตาของเขาเนี่ยจะลึกลงไปเป็นร่องแบบนี้นะคะ เหมือนกับเวลาเราปอกสับปะรดแล้วเราปาด ตาของเขาออกนะคะ เขาก็จะเป็นร่องลึกแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนในส่วนของพาโรเดียเนี่ย เขาก็จะไม่เป็นร่องลึกก็คือเขาจะเป็นเต้า เป็นเต้าเป็นตุ่มหนามที่ขนาดเป็นลักษณะที่แบบ เท่าๆกันนะคะ แล้วก็อีกอีกข้อสังเกตที่สำคัญที่สุดของเขานะคะ ก็คือลักษณะของหนามนะคะ หนามของพาโรเดียเนี่ย เขาจะ เขาจะโค้งงอเป็นตะขอแบบนี้นะคะ โค้งงอเป็นตะขอแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาโรเดียดอกสีอะไรก็ตามนะคะ ลักษณะหนามของเขาก็จะโค้งงอแบบนี้ ไม่ว่าหนามของเขาจะเป็นสีเหลืองสีทองสีน้ำตาลนะคะ หรือสีอะไรก็ตามนะคะ เขาก็จะโค้งงอแบบนี้ เรามาดูต้นนี้นะคะ จะเป็นพาโรเดีย ดอกสีเหลืองนะคะ หนามของเขาก็จะโค้งงอแบบนี้เหมือนกันนะคะ เป็นตะขอแบบนี้นะคะ ในส่วนของโนโตเนี่ยหนามของเขาจะไม่โค้งงอนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดสังเกตที่ชัดเจนมากอีกจุดหนึ่งนะคะ ลักษณะหนามของเขาก็จะตรงแบบนี้นะคะ ที่มือแบบนี้จะไม่โค้งงอนะคะ เวลาเราลูดขึ้นเนี่ยเขาจะไม่เกี่ยวมือนะคะ แต่ในส่วนของพาโรเดียเนี่ยเวลาเราลูดขึ้นปุ๊บเขาก็จะเกี่ยวมือนะคะ ต้องระวังนิดนึงเนาะ ตรงนี้จะเป็นข้อแตกต่างนะคะ เพื่อนๆที่ ไปตามหาซื้อแคคตัสหรือว่าเวลาไปเจอ ก็จะได้เป็นข้อสังเกตง่ายๆเนาะสำหรับสองต้นนี้นะคะ ในส่วนของพาโรเดียเนี่ยราคาเขาจะแพงกว่าโนโตนะคะ โนโตก็จะมีบางเอ่อก็จะมีเยอะมากนะคะ หลายหลายเขาเรียกว่าหลายสายพันธุ์มากๆสำหรับโนโตนะคะ แต่ว่า เอ่อก็แต่ละตัวราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ แต่อย่างตัวนี้ก็จะเป็นไม้ตลาดก็มีราคาตั้งแต่ ยี่สิบห้า บาทขึ้นไปนะคะ ส่วนพาโรเดียเนี่ยเราจะหายากนิดนึงนะคะ จะเป็นไม้ที่หายากนิดนึง แล้วก็เขาก็จะแพงแพงกว่านิดนึงนะคะ แพงกว่านะคะ โดยเฉพาะต้นที่เขามีกลีบดอกที่สวยงาม แล้วก็สีดอกที่สวยงามนะคะ เขาก็จะแพงมากๆนะคะ แล้วก็เออ เดี๋ยวตุ่มน้ำเขาหลุดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ เห็นไหม เขาจะเป็นตะขอแบบนี้เลยนะคะสำหรับพาโรเดียนะคะ พาโรเดียหลักๆเขาก็จะมีอยู่สามสีด้วยกันก็คือสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะคะสำหรับโนโตเนี่ยเขามีตั้งมีเยอะค่ะ ดอกของเขาจะเป็นสีชมพู สีส้ม สีเหลือง สีครีมมีหมดเลยนะคะสำหรับโนโตยังไงเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาเจาะลึกในรายละเอียดอีกทีนึงเนาะส่วนมุมเกษตรเนี่ย ก็จะให้ให้เขาเรียกว่า อ่า เขาเรียกว่าแบบนี้มาแบ่งปันแล้วกันเนาะมาแบ่งปัน การดูการแยกชนิดแบบคร่าวๆเนาะผิวเผินให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับมือใหม่เนี่ยก็ยังพอที่จะมีประโยชน์บ้างนะคะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดูนะคะลองไปดูต้นที่บ้านว่าต้นไหนเป็นต้นไหนเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าแคคตัสที่ตัวเองมีเป็นสายพันธุ์ไหนนะคะระหว่างโนโตกับพาโรเดียนะคะสามารถเอาข้อแตกต่างนี้ไปไปเปรียบเทียบดูได้นะคะ แล้วก็เราจะมาดูดอกของเขานะคะดอกของเขาเนี่ย จะแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ออกบนจุกเหมือนกันเนาะแต่ว่าจะสังเกตว่าสำหรับโนโตเนี่ยเวลาที่เขาบานวันแรกนะคะถ้าวันที่สองเนี่ย เกสรเขาก็จะไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ถ้าบานวันแรกเนี่ยเกสรของเขาจะวนเป็นกังหันแบบนี้นะคะนี่คือเขาบานวันที่สองแล้วเกสรของเขาเริ่มคลี่ออกแล้วนะคะเกสรตัวผู้นะคะ สำหรับพาโรเดียเนี่ยเวลาเขาบานออกมาก็คือเกสรของเขาจะฟุ้งกระจายทันทีนะคะเขาเรียกว่าจะคลี่จะไม่วนนะคะจะไม่วนเป็นก้อนเหมือนกับ โนโตแคคตัสเนาะ โอเค สรุปง่ายๆก็คือระหว่างโนโตกับพาโรเดียชัดเจนเลยก็คือตุ่มหนามของเขาแล้วก็ในส่วนของหนามเนาะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ชำนาญเรื่องการดูตุ่มหนามล่องล่องอะไรแบบนี้นะคะเราก็ดูที่หนามของเขาก็ได้นะคะชัดเจนที่สุดนะคะ ต้นที่ ต้นที่มีหนามเป็นหนามตะขอเกี่ยวแบบนี้นะคะคือพาโรเดียส่วนต้นที่หนามตรงที่มือแบบนี้คือโนโตนะคะชัดเจนที่สุดก็คือ หนามนะคะโอเค เขาว่ากันว่า พาโรเดียเนี่ยสามารถผสมเกสรในตัวได้นะคะ แต่ว่ามุมเกษตรก็ผสมไม่เคยติดเลยนะคะ วันนี้ก็จะทดลองผสมอีกรอบนึงเนาะ ผสมไม่เคยติดเลย ก็จะเสียโอกาสในการเพาะไปเนาะ โอเคค่ะ วันนี้มุมเกษตรก็มาเจอกันแค่นี้ก่อนสำหรับคลิปสำหรับคลิปเอ่อเปรียบเทียบข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างโนโตแคคตัสกับพาโรเดียแคคตัสให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะ ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับแคคตัสสองตัวนี้ หรือว่าข้อแตกต่างที่มุมเกษตรยังไม่รู้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ ท้ายนี้มุมเกษตรก็อยากจะบอกว่าแคคตัสสองตัวนี้เป็นแคคตัสที่เลี้ยงง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ควรมีไว้ในคอลเลกชันแคคตัสของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะคนที่ต้องการสะสมนะคะ เป็นไม้ที่น่าสะสมนะคะ เวลาที่เขาออกดอกแล้วเนี่ย ดอกของเขาก็จะมาเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ